สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักชั้นป.6 ทุกๆคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกๆคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้ม วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครูอุ้มนำความรู้ดีๆมาฝากเด็กป.6 อีกครั้งหนึ่งแล้วลูกวันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้แนวข้อสอบ O-net หลักภาษาสำหรับป.6 แนวข้อสอบ O-net เนี่ยมันจะมี2ส่วนคือหลักภาษากับแบบวรรณคดีวิเคราะห์บทกลอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะวิเคราะห์บทกลอนวิเคราะห์วรรณศิลป์อันนั้นมันจะอยู่ในส่วนของวรรณคดีแต่ถ้าพวกคำประพันธ์คำนามคำกริยาอันเนี้ยมันจะอยู่ในส่วนของหลักภาษาซึ่งวันนี้เราจะได้เรียนกันเรื่องของ O-net กับเด็กป.6 เนี่ยเป็นของคู่กันเด็กป.6 เด็กม.3 เด็กม.6 ระดับชั้นนี้จะต้องสอบ O-net ดังนั้นการเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีลูกโอเคเนาะถือว่าไม่เตรียมตัวเร็วไปเนาะเรียนตอนไหนเนี่ยยิ่งเรียนเร็วยิ่งเตรียมตัวเร็วยิ่งดีพอถึงเวลาสอบปุ๊บทำได้เลยเป๊ะเลยเพราะว่าพื้นฐานมาเต็มแล้วโอเคไหมอ่านนิดๆหน่อยๆก็ทำได้แล้วโอเคเนาะมาลุยเด็กป.6 เราจะทำข้อสอบ O-net ไปพร้อมๆกับครูอุ้มวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันโอเคเนาะข้อ1ถามว่าข้อใดเป็นประโยคสามัญ ข้อใดเป็นประโยคสามัญกอไก่โจรหนีไปเมื่อตำรวจมาขอไข่หมอทำงานหนักจนป่วยคอควายบุรุษไปรษณีย์ส่งจดหมายในตอนเช้างองูนางพยาบาลที่ใส่ชุดสีขาวเป็นเพื่อนของฉันต้องอธิบายก่อนว่าประโยคสามัญคืออะไรลูกประโยคสามัญเนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายกับประโยคความเดียวประโยคสามัญจะต้องประกอบด้วยภาคแสดงภาคประธานก่อนภาคประธาน กับภาคแสดงลูกภาคประธานกับภาคแสดงจะต้องไม่มีส่วนขยายใดๆจะต้องมีภาคประธานกับภาคแสดงและมีใจความประโยคเพียงหนึ่งใจความเดียวเท่านั้นเช่นครูอุ้มบอกว่ามด กัด มดเป็นประธานอยู่ในภาคประธานกัดเป็นกริยาอยู่ในภาคแสดงนะลูกนะอันนี้ถือว่าเป็นประโยคสามัญมดกัดและก็มีประโยคเดียวแต่ถ้าครูอุ้มบอกว่า มด กัด จนฉัน เจ็บสมมุตินี้เนาะมันจะมีมดกัด1ประโยคแล้วก็ฉันเจ็บอีก1ประโยคไม่ถือว่าเป็นประโยคสามัญเพราะมันมี2ประโยคประโยคสามัญจะต้องมีภาคประธานภาคแสดงและมีเพียงประโยคเดียวโอเคปะโอเคเนาะดังนั้นเวลาวิเคราะห์ประโยคสามัญจะต้องมีประโยคเดียวนะลูกหาประโยคเดียวให้เจอเอ้ากอไก่โจรหนีไปเมื่อตำรวจมามีกี่ประโยคเนี่ยมี2ประโยคโจรหนีไป1ประโยคตำรวจมาอีก1ประโยคเห็นปะตัดออกปะตัดออกตัดออกขอไข่หมอทำงานหนักจนป่วย อันเนี้ยเหมือนจะเป็นประโยคเดียวเลยค่ะครูอุ้มแต่ดูดีๆนะดูดีๆนะลูกหมอทำงานหนัก1ประโยคแล้วก็หมอป่วยเนี่ยอีก1ประโยคลูก หมอทำงานหนักจนหมอป่วยอันเนี้ย2ประโยคนะลูกหมอทำงานหนัก1ประโยคแล้วก็หมอป่วยอีก1ประโยคเนาะไม่ใช่ประโยคสามัญโอเคไหมโอเคเนาะก็ตัดออกไป คอควายบุรุษไปรษณีย์ส่งจดหมายในตอนเช้าประธานคือ บุรุษไปรษณีย์ กริยาคือส่งอะไรล่ะกรรมก็คือจดหมายเห็นไหมมันมีภาคประธานแล้วก็มีภาคแสดงพวกกริยากรรมและก็มีประโยคเดียวต้องตอบข้อนี้ลูกข้อคอควายเอาดูข้ององูอีกหนึ่งข้อนางพยาบาลที่ใส่ชุดสีขาวเป็นเพื่อนของฉันหนูจำไว้เลยนะลูกเวลาหนูเจอที่ซึ่งอันที่มันเป็นลักษณะของคำเชื่อมลักษณะอย่างเงี้ยมันคือประโยคซ้อนหรือประโยคความซ้อนเนี่ยไม่จัดเป็นประโยคสามัญเนาะเจอที่ซึ่งอันตัดออกไปได้เลยนางพยาบาลที่ใส่ชุดขาวเป็นเพื่อนของฉันประโยคที่1นางพยาบาลเป็นเพื่อนของฉันประโยคที่1นางพยาบาลอะไรล่ะอ๋อก็นางพยาบาลใส่ชุดขาวไงที่เป็นเพื่อนของฉันดังนั้นนางพยาบาลใส่ชุดขาวเป็นประโยคที่2มี2ประโยคหมดเลยเห็นปะแต่ข้อที่มีประโยคเดียวคือข้อคอควายจำไว้นะลูกเทคนิคการทำเกี่ยวกับประโยคสามัญเมื่อโจทย์ถามว่าข้อใดเป็นประโยคสามัญ ข้อนั้นจะต้องมีประธาน1กริยา1และมีประโยคเดียวเท่านั้นถ้ามี2ประโยค3ประโยคตัดออกให้หมดโอเคปะโอเคเนาะเคลียร์ไหมเคลียร์นะดังนั้นข้อนี้ผ่านเปล่าผ่านไปเลยน่าจะเข้าใจแล้วเนาะอ้าวข้อ2ข้อ2ง่ายๆข้อ2ง่ายๆถามว่ามีอายกีแล้วก็มีอายกีลักสีอ้าวเอา มีอายกาแล้วก็มีอายกียักษ์สีนะแหมเขาก็เขียนอายกาอ่านอายกีได้ยังไงอ่ะมีอายกาแล้วก็มีอายกียักษ์สีแล้วก็มียักษ์สามีกินรีแล้วก็มีกินราชายสระอาหญิงสระอีขอชี้แนะมันจะพลวันคงอุ้มอ่านอะไรคะหนูงงโจทย์ถามว่าข้อความข้างต้นหากจัดวรรคตอนให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์จะเป็นคำประพันธ์ประเภทใดปาดหากจัดวรรคตอนนี้เสียใหม่จะเป็นคำประพันธ์ประเภทใดลูกกร4กร6กร8หรือกาบยานี11เอาแล้วสิเอาแล้วสิเด็กป.6 เอาแล้วสิอ้าวลองดูลูกลองดูมีอายกาแล้วก็มีอายกี1แล้วนะ มียักษ์สีแล้วก็มียักษา อีกหนึ่งมีกินรีแล้วก็มีกินลาอีกหนึ่งชายสระอาหญิงสระอีขอชี้แนะดังนั้นตัดอะไรออกแน่ๆตัดกร4เพราะคำมันเกิน4คำและมีไอยกาแล้วก็มีไอยกีตั้ง10คำและ10คำเนี่ยตัดกร6ออกด้วย ตัดกับยานี11ออกด้วยเพราะกับยานี11เนี่ยหน้ามันต้อง5หลังมันต้อง6ลูกอันเนี้ยหน้ามันก็ต้อง10ไปแล้วอะหลังอีก8อีก10เนี่ยไม่ใช่และไม่ใช่กับยานี11นะตัดออกไป คราวนี้กลอน8ครูอุ้มคะกลอน8มี10ได้เหรอเขาอนุโลมลูกเขาอนุโลมบางทีเนี่ยก็แต่ง7ถึง9คำแต่ถ้าจะมี10คำไปบางวรรคก็แต่งได้ถือว่าเป็นกลอน8ลูกถือว่าเป็นกลอน8อันนี้เป็นคำประพันธ์ที่ดีมากกวีเขาต้องการบอกว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคำในภาษาไทยถ้าเป็นเพศชายเนี่ยเขาจะใช้สระอา ถ้าเป็นเพศหญิงเนี่ยเขาจะใช้สระอีเช่นอัยกาที่แปลว่าปู่เห็นไหมสระอาปู่เป็นผู้ชายอัยกีสระอีแปลว่าย่าก็คือเป็นเพศหญิง ยักษ์สาเป็นเพศชายเป็นยักษ์ที่เป็นผู้ชายยักษ์สีสระอีเป็นเพศหญิงเห็นไหมกินนารากินนาราเป็นเพศชายลูกก็คือตัวกินนอนมีปีกอย่างเงี้ยนะกินนาราเป็นผู้ชายกินนารีเป็นผู้หญิงกวีก็เลยบอกว่าชายสระอาหญิงมักจะสระอี โอเคปะโอเคเนาะอันนี้คำประพันธ์ดีมากเลยนะจำไว้ก็ดีนะลูกนะถือว่าเป็นกร8โอเคเปล่าโอเคนะเด็กป.6 วันนี้ถือว่าไม่ยากเกินไปอันนี้เป็นข้อสอบ O-net จริงๆนะลูกเป็นข้อสอบ O-net จริงๆเด็กๆทำไว้ก็เป็นการฝึกฝนความรู้ฝึกฝนวิทยายุทธถึงเวลาจริงๆจะได้ทำได้เอาละตอนนี้ได้เวลาที่เราทุกๆคนจะต้องไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันแล้วพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยเลย เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆทุกคนสำหรับบทเรียนวิชาภาษาไทยของครูอุ้มถูกใจไหมเอ่ยถ้าหากถูกใจเนี่ยสามารถกดไลค์และกด Subscribe ให้ครูอุ้มได้นะครับตรงนี้เลย